ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ ภาษาล้านนาต่างถิ่นฐานนะครับ เฉพาะในส่วนที่ว่าเป็นคนเมืองนะครับก็คือล้านนา ไม่ใช่รวมถึงลื้อเขิน หรือรวมไปถึง ภาษาล้านนาที่เป็นเอาไปใช้แถวอีสานบนนะครับ เอาแค่นี้นะครับเอาเจ้าที่เหลือนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางแป้น่าน พะเยา เชียงรายอย่างนี้นะครับมาหรือรวมถึงแม่ฮ่องสอนอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามา อู้ถึงความแตกต่าง ก่อนจะถึงมันเยอะมากนะครับ เอาไปทีละเรื่องละเรื่องนะครับ วันนี้จะเอาแค่สำเนียงก่อนนะครับ เฮามาอู้ถึงสำเนียงเลยนะครับ สำเนียงเชียงใหม่มันก็ออกไปทางน้ำเนิบนะครับมาอย่างผมเนี่ยนะครับ เป็นคนเชียงใหม่เกิดเชียงใหม่โดยเฉพาะนะครับแต่มาอยู่ละปูนนะครับ ในละปูนนี่มันก็ยังมี สำเนียงเจ้ายองก็ไปแต่แบบนึงนะครับ มันจะต่ำนะครับ สำเนียงลำปาง แป้น่านอย่างนี้ใกล้เคียงกันนะพะเยาเนี่ยนะครับไปรวมถึงเป็นเชียงรายบางส่วนเนี่ยนะครับ ก็จะ มันก็จะแตกต่างกับเชียงใหม่นะครับทีนี้ออกเสียงมาเหมือนกันนะครับวันนี้เรามา เริ่มเลยนะครับ พี่น้องชาวลำปางนะครับเปิ้นมาซื้อหนังสือผมนะครับผมเปิ้นก็มาถามว่าเอ๊ ไอ้คำว่า พี่น้อง ป้องเอากันเนี่ยมันจะเขียนจะได้ครับอย่างเงี้ยนะมันสำนวนมันเป็นอย่างนี้นะพี่น้องป้องเอากันนะ ถ้าเป็นเชียงใหม่นะครับ พี่น้องป้องเอากันเอาสำนวนเชียงใหม่ก่อนนะครับปี้ นะครับปี้เห็นไหมครับ ตัวปะปี้เสียงโทนะครับผมก็จะบอกแล้วว่าเขียนไปตาม ตารางที่ผมกำหนดไว้ให้นะครับเอก ปะปะกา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 นะครับ ท่านก็คงปี้น้องอันนี้สำนวนเชียงใหม่นะครับพี่น้องนะครับอันนี้ไม่ใช่กรรมพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าจะกรรมพิเศษมันจะเอามารวมกันเนี่ยเดี๋ยวจะ อะไรเปิ้นฮ้องว่า มันจะงงนะครับอันนี้เขียนแยกนะครับเขียนแยกนะครับขอโทษทีนะครับพี่น้องป้องนะครับป้องเสียงตีนะครับป้อง ป้องเสียงตีใช้ตัวปะนะครับ ป้องเอากันเอานี่บ่แตกต่างแล้วนะครับ พี่น้องป้องเอากันนะครับกันก็กันนะครับ ทีนี้มา อันนี้เจียงใหม่นะครับ ทีนี้มาดู ถ้าสมมติว่าเป็นลำปางแล้วครับ เป็นลำปางพี่น้อง หรือพะเยาหรือตังแป่นะครับพี่น้องป้องเอากันป้อง พี่น้องป้องเอากันอันมันน้องกับป้องนี่ในเจียงใหม่ในบนโอ้นะ ตั้งพะเยาหรือ ลำปางหรือตังแป่นะครับ พี่น้องพี่น้องนะครับพี่น้องพี่น้องป้องเอากัน เห็นไหมฮะโอ้แบบห้วนๆนะครับปี้ปี้ก็ยังเต้ากันนะครับ พี่น้องนะครับน้อง น้องน้องน้องเสียงโทนะครับเห็นไหมฮะ มันออกมาอย่างนี้นะครับน้อง ป้อง ป้อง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 เสียงโทเหมือนกันนะครับมันก็ต้องเขียนอย่างนี้นะครับ ป้องเอากัน ท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับ เอากันนี่มาว่านะมันจะแตกต่างกันตรงนี้สำเนียงนี่นิดหน่อยไม่ได้นะครับ <coughs> โทษทีแล้วว่าไข้หวัด ไอ้สิ่งที่ผมอู้มานี่มันจะผิดจะถูกอย่างไรก็เราก็ไปพิจารณากันนะครับไม่ใช่ว่าผมมาชี้ผิดชี้ถูกให้ท่านได้คอยตามไม่ใช่นะครับเรามาวิเคราะห์กันนะครับบทวิเคราะห์ไปได้นะครับ ปี้นะครับปี้อันนี้เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ ปี้นะครับ อันนี้เป็นภาษาปริวรรตแบบ ที่สองนะครับ พี่น้อง ป้อง เอา กันนะครับ ทีนี้ มาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับแบบเชียงใหม่นะครับอันนี้เชียงใหม่นะครับ ปี้ ปี้น้องนะครับ พี่น้องนะครับพี่น้อง ป้องนะครับป้องเสียงตีนะครับ เอา กัน เห็นไหมอันนี้แบบเชียงใหม่นะครับแบบเชียงใหม่เห็นไหม อันนี้ก็แบบ ลำปางพะเยานะครับ แป้เชียงรายบางส่วนนะครับมา ปี้ปี้ปี้นี่เต้านะครับปี้เห็นไหมครับ แบบ เอาแบบ สองก่อนนะครับ ปี้ พี่น้อง พี่น้อง ป้อง ป้องเอา กัน อันนี้นะอันนี้ แบบสองนะครับแบบสาม ปี้น้อง น้องนะครับน้อง ก็ เท่ากันนะครับป้อง ป้องตัวนี้ ต้องเอาตัวปอปลาเขียนนะป้อง ป้อง ป้องนะครับ ป้อง ป้อง ป้องนะครับไม่ใช่ป้องนะครับป้องนะมันต้องใส่จุดนะครับอย่างนี้นะครับป้องนะครับมา อันนี้ป้องนะครับพี่น้องป้องเอากันนะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับ